ล่างข้างหลังข้างหน้านะคะยก3นิ้วค่ะข้างหลัง 1นิ้วติดเพิ่มเติมปั๊มเบรกงาน
สวัสดีครับ
custom ค่ะ
โอเคสวัสดีนะครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับนะ
ลูกค้าค่ะ
สวัสดีนะฮะวันนี้หนุ่มฐกรนะครับมาอัปเดตรถนะฮะ
และเมื่อเรายกบานหลังเหมือนกัน
ที่โชว์รูมนะครับนะ เป็นคันด้านหน้าหนุ่มนี้เลยนะครับตามที่ลง รูปไปในเพจนะครับนะก็เป็นตัว Raptor 2.0 ดีเซล นะครับแรปสีเขียว ทหารเท่ๆนะครับนะสวยมากนะพี่ๆเป็นชุดเหล็กรอบคันนะครับนะ เป็นทรงออฟโรดแล้วก็แรปสีเขียวทหารเดี๋ยวไปดูกันทีละจุดนะอันนี้พี่ๆก็กำลังไลฟ์สด นะทั้งช่องต่อนะทั้งช่องบ้านฟ้านะครับนะนี้อันนี้พี่ออนนะครับอันนี้พี่นาเดียนะครับก็ เพจของผมเนี่ยไม่ได้ซีเรียสนะว่าใครจะอยู่ตรงไหนยังไงก็คือสบายๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเดือนนี้นะครับเข้าเป็นเดือนที่5แล้วนะครับนะเดือนที่5แล้วก็ เดือนนี้ผมคงเข้าออฟฟิศแทบทุกวันเลยนะครับเพราะว่าลูกสาวก็เริ่มแข็งแรงแล้วนะฮะเดี๋ยวก็มาอัปเดตรถให้พี่ๆรับชมกันแบบนี้ทุกวันเลยนะครับนะขออนุญาตแนะนำตัวก่อนแล้วกันนะครับนะสวัสดีครับพี่ๆนะสวัสดีครับหนุ่มฐกรนะครับฟอร์ดเกษตรนวมินทร์นะครับนะหรือหนุ่มฐกรนะครับนะสามารถ search ในบ้านฟ้าได้เลยนะครับหรือช่อง Facebook ได้เลยนะครับหรือเพจได้เลยครับหนุ่มฐกรนะครับก็จะขึ้นมานะครับนะแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับพี่ๆจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆนะในส่วนของตัวการอัปเดตรถต่างๆหรือรถหล่อๆแบบนี้นะครับในการไลฟ์สด อัปเดตกันแบบนี้นะครับนะครับอันนี้ก็จะเป็นเพจของหนุ่มนะครับนะหนุ่มมีแทบทุกช่องทางเลยแต่ละหลักเนี่ยจะเป็นบ้านฟ้านะครับนะอย่างด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นลูกค้านะครับเข้ามารับชมรถนะแต่ไม่ใช่เจ้าของรถนะครับบางทีลูกค้าเข้ามาดูรถเนี่ยนะครับเขาได้เห็นนะว่ารถเราทำอะไรบ้างที่นี่นะครับนะก็จะได้เห็นแบบนี้นะครับนะ ใครสนใจรถแบบนี้ก็ติดต่อหาหนุ่มได้นะครับนะอ่ะไปเดี๋ยวหนุ่มพาไปชมตัว Raptor นะ 2.0 นะ Raptor คันนี้นะครับรอบคันกันทีละจุดเลยนะครับอ่ะ นี่ฮะนี่อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับนะอันนี้พี่ๆก็เข้ามารับชมรถกันนะครับนะคันนี้เป็น 2.0 ดีเซลนะครับนะเป็นตัว Raptor 2.0 ดีเซลนะประมาณ1.7 ล้าน 1.8 ล้านเนี่ยพี่ๆได้รถตัว Raptor ไปใช้งานกันนะครับความแตกต่างระหว่างดีเซลแล้วก็เบนซินเนี่ยนะครับนะก็คือในส่วนตัวราคานะถ้าเป็นตัวจบเนี่ยก็ ใครเงินเหลือๆไม่ซีเรียสเรื่องอัตราการบริโภคน้ำมันเนี่ยนะครับพี่ๆนะก็แนะนำไปที่เบนซินนะครับนะตัวนั้นจะได้เป็น 3.0 เบนซินเลยนะครับนะก็คือเป็นตัวจบของเรานะ ตัวนั้นก็1.9 ล้าน 2 ล้านนะพี่นะก็ได้ตัวรถที่มี performance สูงนะกับเครื่องยนต์ที่คุ้มค่ามากๆในราคา2 ล้านเนี่ยผมว่าเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับแต่ถ้าเกิดใครนะครับที่อยากได้อารมณ์ในทรงหรือภาพลักษณ์ที่เป็น Raptor แต่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องของความเร็วความแรงแล้วก็ใช้งานได้บ่อยๆนะเรื่องของการบริโภคน้ำมันเนี่ยนะครับ สามารถขับได้เหมือนรถทั่วไปเนี่ยก็แนะนำเป็นตัว Raptor ดีเซลรุ่นนี้เลยนะครับซึ่งเอามาแต่งเนี่ยก็ แทบจะแยกกันไม่ออกเลยพี่ๆนะครับตัวนี้ก็จะเป็น 2.0 เป็น 2.0 นะครับ bi-turbo นะครับนะเป็นตัวดีเซลนะครับนะเกียร์ e อ 10 speed เหมือนกันนะครับนะโช้คไม่ได้เป็น Light Valve นะแต่ได้โช้ค Fox เหมือนกันช่วงล่างเนี่ยใกล้เคียงกันนะครับพี่นะเสียงปรับในเรื่องของการขับขี่ไม่ได้นะเสียงในส่วนโหมดการขับขี่เนี่ยเขาปรับไม่ได้นะครับนะแต่ว่าถ้าเป็นตัวเบนซินเขาสามารถเลือกโหมดเสียงได้นะครับนะแล้วก็ในส่วนของตัวการแต่งเนี่ยก็แต่งได้หลากหลายแบบนะครับอย่างอันนี้ นะครับนะก็ทำการ wrap นะ wrap สติกเกอร์รอบคันก่อนสีเดิมๆนะพี่ๆอันนี้คือเบื้องหลังนะครับสีเดิมๆของเขาก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะครับ wrap กับตัวสีเขียวนะสีเขียวแบบนี้เข้าไปนะครับรอบคันเลยนะครับนะเท่มากนะครับนะเท่มากๆเลยนะครับแล้วก็กระจังหน้าเนี่ยนะครับนะไม่ได้เปลี่ยนนะพี่นะกระจังหน้าเดิมๆเขาอยู่นี่นะครับนะตัวนี้กระจังหน้าเขาดีมากนะพี่นะครับเป็นตัว วัสดุที่แข็งแรงมากนะเบิกศูนย์ใหม่เนี่ยนะครับมีหลายหมื่นบาทเลยนะพี่นะครับนะเป็นวัสดุของเขาเป็นน้ำหนักที่เบาแล้วก็แข็งแรงเหนียวมากๆนะครับนะเพราะว่าเขาออกแบบมาเพื่อให้เราไปลุยนะไปออฟโรดนะเวลาเกิดจะต้องเฉี่ยวนะต้นไม้หินเหินกระเด็นใส่เนี่ยนะครับโอกาสที่มันจะแตกมันจะพังยากมากๆนะครับนะวัสดุตัวนี้นะครับนะในส่วนของตัว กระจังหน้าเองตอนนี้ถูกถอดออกเพราะว่าเขาจะมีการติดตั้งในส่วนของตัวระบบไฟเห็นไหมพี่ระบบไฟแล้วก็วินไฟฟ้าเพิ่มเติมเข้าไปนะกำลังทำอยู่นะนี่คือเบื้องหลังนะยังไม่เสร็จนะครับนะประมาณสัก 90% แล้วนะครับนี่ฮะเห็นไหม เนี่ยฮะมีการติดตั้งในส่วนตัวระบบไฟนะตัวนี้ไฟด้านหน้าเนี่ยติดเข้าไปกับตัวชุดเหล็กของทาง Hamer นะครับอันนี้เป็นรุ่น Atlas นะครับตัวไฟก็เป็น Hamer เหมือนกันนะครับแล้วก็ตัววินไฟฟ้านะครับใช้เป็นเซ็ต Hamer ทั้งหมดเลยพี่นะครับติดตั้งเข้าไปให้แบบนี้นะครับตัวครอบไฟก็ทำการติดตั้งเข้าไปนะแล้วก็ช่วงล่างเนี่ยอัปเกรดเยอะแยะมากมายพี่นะสำหรับคันนี้นะครับตัวโช้คเดิมปีกนกเดิมเนี่ยเอาอยู่อยู่แล้วนะเพราะว่าเราได้เป็นโช้ค Fox โช้ค Fox เนี่ยก็ดีมากๆนะครับนะพี่นะ ดีมากๆอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเราทำการอัปเกรดล้อใหม่นะครับนะเพิ่มประสิทธิภาพนะของตัวยางกับแม็กเข้าไปนะครับใช้เป็นตัวต้นแบบของล้อแม็กที่เป็นออฟโรดนะก็คือ Fuel นะครับตัวนี้ราคาสูงนะครับนะแล้วก็ติดตั้งในส่วนของตัวชุดเบรกนะ Brembo แบบนี้เข้าไปนะตัวนี้ก็ผมดูเนี่ยน่าจะเป็นตัว 19Z นะ 20Z 19Z ติดตั้งเข้าไปนะตัวพาราเมล่านะครับเป็นเบรก custom นะครับแล้วก็คาลิเปอร์เนี่ยทำเป็นสีทองนะพี่นะ คาลิเปอร์สีเหลืองกับสีทองเนี่ยผมดูนะ มันจะออกเหลืองๆทองๆนะออกสีทองๆนิดๆนะพี่ๆนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว hub ดำมาคู่กับตัวน็อตสปริงครับแล้วก็ในส่วนตัวจานที่เป็นตัวเซาะร่องนะไซส์หน้าเนี่ยอยู่ที่ 410 นะครับนะใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับรับกับตัวแม็กของทาง Fuel ที่เป็นลาย laser cutting แบบนี้นะเท่มากๆนะครับตัวยางเองเนี่ยใช้เป็นยางที่มีคุณภาพสูงมากๆนะสำหรับสายออฟโรดก็คือ AMP นะครับนะ MT นะครับนะก็พร้อมลุยนะครับพร้อมลุยเลยนะครับซีรีส์ยางเนี่ยใส่เป็นตัวผมขออนุญาตดูซีรีส์ยางก่อนนะ ซีรีส์ยางเนี่ยใส่เป็น 305 นะครับนะทับ 55 R20 นะครับนะทับ 55 R20 ก็ ใส่ยางที่ค่อนข้างใหญ่นะครับพร้อมตัวบันได ไฟฟ้าของทาง Hammer นะครับตัวนี้ไม่มีไฟ RGB นะพี่นะนะครับจะมีรุ่นที่มีไฟด้วยนะครับมาตัวด้วย character ที่ค่อนข้างจะดุนะเราใช้เป็นตัวนี้ก็ เข้ากับตัวรถนะสไตล์นี้มากกว่านะครับนะเข้ากับตัวรถสไตล์นี้มากกว่านะขออนุญาตกลับกล้องก่อนอ่ะนะครับนี่ไหมสวยไหมนะครับเวลาเปิดปิดประตูเนี่ยเขาจะทำการเปิดนะในส่วนตัวบันไดนะครับแล้วก็มีเพิ่มนะตัวไฟด้านบนนะนี่เป็นไฟ big light นะ4ดวงด้านบนนะครับโคตรหล่อเห็นไหมพี่นะ เป็นไฟ big light แบบนี้โคตรหล่อเลยนะครับหล่อมากๆนะครับอันนี้ราคาตัวรถ1,800,000นะครับนะกับ 4,000 บาทนะครับนะ1,800,000กับ 4,000 บาทยังไม่รวมตกแต่งนะ ผมเนี่ยได้งบแต่งมาประมาณล้านนะล้านนะครับนะได้งบแต่งประมาณ1 ล้านบาทนะครับนะสำหรับคันนี้นะที่ลูกค้าแจ้งมาเขามีงบให้เราแต่งเนี่ย1 ล้านบาทเลยนะครับก็ อยากใส่อะไรก็ใส่เข้าไปได้เลยอ่ะดีไซน์ได้เลยถ้างั้นนะครับนะดีไซน์ได้เลยนะครับนะสวยมากพี่ๆนะสวยมากนะครับ รุ่นนี้นะครับระบบความปลอดภัยชั้นสูงเนี่ยครบครันมากๆนะพี่นะครบครันมากๆเลยนะครับนะคือมีระบบช่วยเบรกช่วยเตือนนะ ไฟด้านหน้าอัจฉริยะนะเป็นไฟ biometric นะครับนะเบรกในความเร็วต่ำความเร็วสูงมีให้ lane keeping และ steering มีให้นะครับตัว blind spot ช่วยเตือนมุมอับสายตาขณะเปลี่ยนเลนก็มีให้นะครับเบรกด้านหลังนะเวลาถอยเนี่ยนะครับมีวัตถุอยู่ด้านหลังเขาก็มีให้นะครับเซ็นเซอร์รอบคันกล้องรอบคันนะจัดให้เต็มๆนะครับสำหรับสเปคเดิมๆที่มาจากโรงงานนะครับแล้วก็ภายในรถเนี่ยนะครับอำนวยไปด้วยสิ่งความสะดวกมากมายนะครับนะ พวกระบบAndroid Auto นะ Apple CarPlay มีให้นะครับโหมดการขับขี่นะปรับได้นะครับนะในส่วนตัวหน้าจอขนาด 12 นิ้วนะครับเกียร์เป็นเกียร์ e-shifter นะเป็นเกียร์อัจฉริยะนะครับนะก็ทำการติดตั้งให้นะครับ feel ด้านในก็จะเป็นตัดดำส้มแบบนี้นะครับแล้วก็มี character ที่เป็นตัวอักษรคำว่า Raptor นะครับโคตรหล่อนะครับนะโคตรหล่อเลยนะฮะ Raptor เนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นกระบะที่ผู้ชายหลายๆคนเนี่ยอยากได้มากๆนะพี่ๆนะครับผู้ชายที่ลูกชายหลายๆคนอยากได้มากรวมถึงผมเองนะครับนะรวมถึงผมเองนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวจบนะสำหรับ ตัว Raptor นะครับนะสำหรับกระบะที่ผู้ชายอยากได้แล้วกันนะครับถ้ามีงบเนี่ยนะครับนะเราจัดแน่นอนนะครับนะถ้าเรามีงบเนี่ยจัดแน่นอนนะผมนะบอกเลยนะครับแล้วก็ในส่วนตัวเครื่องยนต์นะครับพี่นะเรามาดูนิดนึงนะครับเครื่องยนต์เนี่ยก็จะเป็น 2.0 bi-turbo แบบนี้นะครับนะหน้าตาแบบนี้เลยนะครับนะตัวนี้จะเป็นกล่องควบคุมในส่วนของตัว ระบบเบรกที่เป็นตัว Electronic Brake Booster นะครับนะชาญฉลาดมากๆทำงานคู่กับตัวซอฟต์แวร์ในการ จ่ายน้ำมันเบรกนะเพราะฉะนั้นต้องการความแม่นยำมากเพราะทำงานแปรผันร่วมกันกับตัวพวกระบบเบรกที่เป็นอัจฉริยะนะครับเพราะฉะนั้นต้องการความแม่นยำความชาญฉลาดเพิ่มเติมเข้าไปนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดเด่นของรถ Ford ก็คือในส่วนตัวแบตเตอรี่ที่เป็น AGM นะครับนะตัวนี้จะเป็นตัวโฟมาโคนะซึ่งจ่ายกำลังไฟ 800 CCA เลยนะครับอากาศหนาวๆเย็นๆติดลบสูงๆเนี่ยจึ๊กเดียวเนี่ยติดเลยนะครับนะแล้วก็ไฟเพียงพอการใช้งานกับระบบที่ มีระบบความปลอดภัย หรือมีระบบไฟฟ้าที่เยอะแบบนี้นะครับนะพัดลมเป็นพัดลมแบบไฟฟ้าแล้วนะครับนะเครื่องยนต์เป็น 2.0 นะอาจจะไม่ได้ใหญ่เหมือนตัว 3.0 เบนซินนะที่เป็นตัวV6 นะตัว 2.0 เนี่ยที่เป็นตัวดีเซลของ Raptor เนี่ยมีการปรับจูนเล็กน้อยนะเพื่อให้เหมาะสมกับตัวรถนะครับเรียกว่าแรงม้าแรงบิดเพียงพอการใช้งานนะครับแล้วตอบสนองได้ดีกับรถที่มีสไตล์นี้ไซส์นี้นะครับนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยนะครับนี่ แล้วก็ติดตั้งนะตัวชุดครอบนะนี่ครอบเบ้ามือจับติดตั้งเข้าไป ด้านหลังเองก็มี roll bar นะครับตัวนี้เป็นตัว Warrior นะครับนะเป็น Warrior Plus ตัวท็อปเลยพี่ๆนะครับนะเป็น Warrior Plus ตัวท็อปเลยนะจะเห็นว่าแขนเขาหายไปข้างหนึ่งใช่ไหมอันนี้เขาถอดอยู่นะครับนะแขนเขาถอดอยู่นะตัว Warrior เนี่ยจะมีไฟนะที่เป็นไฟ นะสปอตไลท์ด้านบนเนี่ย4ดวงนะสามารถสั่งผ่านรีโมทได้นะครับมีฝาปิดให้ด้วยนะพี่ๆนะมีฝาปิดให้ด้วยนะแต่ว่าเวลาเราไปแคมปิ้งเราไปลุยป่าลุยเขาเนี่ยนะครับไฟพวกนี้นะครับสามารถสั่งเปิดปิดจากตัวรีโมทได้แล้วก็มีไฟด้านหลังนะครับนะไฟเบรกด้านหลังไฟสปอตไลท์ด้านหลังนะยิงออกมาด้านหลังให้ด้วยนะครับแล้วก็ยังไม่เสร็จนะครับเพราะว่ายังมีส่วนตัวโลลิฟ นะครับนะของทาง Hamer นะใช้ Hamer ทั้งหมดเลยนะครับที่กำลังจะติดตั้งเข้าไปตัวนี้นะครับนะก็จะมีไว้ติดด้านหลังนะเพื่อ เก็บของ นะครับ ปิดบังสัมภาระนะเวลาเราใส่ของเข้าไปนะเวลาไปลุยป่าลุยเขาหรือว่าไปจอดตามสถานที่ต่างๆจะได้ไม่ต้องห่วงนะแล้วก็อีกจุดหนึ่งสำหรับตัวฝาปิดท้ายไฟฟ้าก็คือในเรื่องของตัว หลักกลศาสตร์นะเวลาเราติดฝาท้ายเข้าไปเนี่ยลมมันก็จะตีด้านหลังมันทำให้เกาะถนนดีมากขึ้นนะครับนะแต่รถสไตล์เนี้ยคงไม่ได้ขับทำความเร็ว มากสักเท่าไหร่หรอกนะผมมองนะคงไม่ได้ใช้ความเร็วสูงๆเยอะมากนะครับนะหลักร้อยเนี่ยผมว่าไปได้นะครับเพราะว่ารถเองเนี่ยสังเกตฮะใส่ยางใหญ่ขึ้น ตัวยางที่เป็นยางสไตล์ MT แบบนี้นะครับตัวล้อแม็กที่มีขนาดใหญ่แบบนี้นะแล้วก็เป็นสไตล์แบบออฟโรดแบบนี้นะครับนะก็อาจจะไม่ได้ใช้ความเร็วหรือวิ่งในการทำความเร็วสูงๆนะแบบ100 106 107อะไรเงี้ยคงไม่ได้ใช้บ่อยนะครับนะ หลักๆเนี่ยคงจะไปตั้งแคมป์ลุยป่าเข้า ขึ้นเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะหรือออกทริปนะครับนะก็จะเป็นสไตล์ที่คิดว่าลูกค้าน่าจะใช้กันหลักๆนะครับแล้วก็ในด้านหลังเนี่ยจะมีตัวชุดเหล็กนะติดตั้งเพิ่มเข้าไปคือชุดเหล็กรอบคันเลยแล้วกันนะครับนะก็จะเป็นตัว Nova Series นะที่ทำการติดตั้งเข้าไปเป็นตัวชุดเหล็กนะที่ติดตั้งเข้าไปที่กำลังทำการติดระบบไฟต่างๆอยู่นะครับนะแล้วก็ตัวท่อเนี่ยนะครับเดิมๆของทาง Raptor ดีเซลเนี่ยไม่มีนะครับนะก็เราทำการเดินใหม่นะครับนะโดยใช้เป็นตัว JTC นะไทเทเนียมนะครับนะหนึ่งค่ายที่เราติดตั้งเป็นประจำนะครับหลักๆก็จะมี HKS นะ Akrapovic นะ JTC นะครับนะซึ่งถ้าเป็น Raptor เนี่ยนะครับนะเราก็จะติดตัว JTC กันเยอะมากๆนะครับนะเยอะมากๆนะครับนะสำหรับตัว 2.0 ดีเซล นะครับนะเพราะว่าในส่วนตัว HKS เนี่ยนะครับนะ ลูกค้าไม่ค่อยติดกันเท่าไหร่นะแล้วก็ ตัว HKS เนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่กับพวก Everest นะครับนะพอเป็น Raptor เนี่ยลูกค้าจะเน้นเปลือยเท่ๆหน่อยนะครับก็จะเน้นเปลือยเท่ๆหน่อยนี่ฮะเป็นตัว Raptor ดีเซลนะครับนะทีนี้ถามว่าดีเซลเบนซินถ้าแต่งเนี่ยถ้าเราไม่ดูเรื่องอัตราแรงม้าแรงบิดเรื่องเครื่องยนต์เนี่ยนะครับนะเราแยกกันแทบจะไม่ออกเลยพี่ๆนะครับนะเราแทบจะแยกกันไม่ออกเลยนะครับตัวรถเองเนี่ยเท่มากๆนะครับนะแต่งออกมาได้เหมือนกันมากๆเลยนะครับนี่ติดตั้งเบรกเข้าไปด้านหลังก็จะมีขนาดที่เล็กกว่านะครับอาจจะใส่ 400 หรือ 380 ก็ได้นะครับนะแล้วก็มีคาลิเปอร์แยกออกมาอีก 2 ตัวนะครับแบบนี้เลยเนาะนะครับเท่มากนะนี่ของทาง Raptor คันนี้นี่อันนี้วันนี้นะฮะผมพามารับชมกันเนี่ยเป็นตัวไฮไลท์คันหนึ่งเลยนะครับโคตรเท่เลยนะครับนะนี่ก็ยังไม่เสร็จนะประมาณสัก 80% 90% ละนะครับเดี๋ยว ก็พรุ่งนี้มาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับนะว่าเอ้ยพอเสร็จแล้วเนี่ยนะครับจะหล่อขนาดไหนเท่ขนาดไหนนะครับนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว Raptor ตัวดีเซลนะที่ทำการตกแต่งอยู่นะครับแล้วก็เตรียมส่งมอบเร็วๆนี้นะครับนะเท่มากเท่มากนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวพาชมบรรยากาศรอบๆอีกสักนิดนึงนะครับสำหรับ ด้านในนะวันนี้มีอะไรบ้างนะก็จะมีเอเวอเรสต์นะนี่นะครับนะเอเวอเรสต์7ที่นั่ง ชุดวิกเตอร์แล้วก็ในส่วนของตัวชุดแต่ง AKC นะก็เป็นชุดหนึ่งที่ได้รับความนิยมม้าดำด้วยเห็นไหม พี่ๆนะนี่เป็นเวอร์ชัน1นะกระจังหน้าตัวนี้ นะครับแล้วก็ในส่วนตัวล้อแม็ก นะ Oasis ยางออฟโรดแบบนี้นะครับอันนี้เป็นรุ่นไทเทเนียมนะเป็นตัวไทเทเนียมนะครับนะที่ นิยมแต่งกันอีกรุ่นหนึ่งนะอันนี้ขับ4หรือขับ2ผมดูนะ นี่ฮะอันนี้ภายในนะก็กำลังแต่งอยู่นะครับนะสวยสวยมากๆนะครับเป็นสีเทานะครับนะเป็นสีเทานะครับแล้วก็ ด้านหลังตรงนี้นะครับก็เป็นเอเวอเรสต์เหมือนกันนะครับเป็นเอเวอเรสต์เหมือนกันนี่เป็นรุ่น Wildtrak สีดำนะครับนะนี่ล้อเดิมๆนะยังไม่ได้เปลี่ยนล้อนะครับยังไม่ได้เปลี่ยนล้อเลยนะครับแล้วก็อีกคันหนึ่งตัวแพลตินัมนะนี่ 3.0 ดีเซลนะครับนะนี่ตัวนี้เลยเป็น V6 นะครับนะ <laughs> ก็เป็นตัว พรีเมียมนะอีกตัวหนึ่งของ รถ7ที่นั่งของเราแล้วกันครับเร็วแรงพรีเมียมนะครับรุ่นนี้จบนะเร็วแรงพรีเมียมรุ่นนี้จบเลยนะครับคือกระจังหน้าของตัว แพลตินัมเนี่ยนะครับหรืออักษรที่เป็นลักษณะเหมือนอะคริลิกนะ มันจะมีความสะท้อนแสงอยู่แต่ว่ามันจะมีความเป็นซาติน นะครับก็จะให้อารมณ์ที่ดูหรูหราขึ้นนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับนะในส่วนที่เป็นตัวลักษณะเหมือนตัวโครเมียมทั้งหมดเลยนะครับจะไม่ได้เป็นโครเมียมที่สะท้อนแสงนะออกเหมือนตัวพวกไทเทเนียมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสวยนะค่อนข้างที่จะสวยแล้วก็ดูหรูหรานะครับในส่วนตัวเพจต่างๆตัวอักษรต่างๆนะเห็นไหมเนี่ยพี่นะครับแล้วคันนี้เขาก็ติดตั้งเบรกนะครับเป็นชุดเบรกนะ Brembo นะสีเทานะคาลิเปอร์ตัวนี้นะครับ 20Z นะครับฮับดำฮับสีทองนะพี่นะนี่แล้วก็จานขนาดใหญ่ๆนะ410นะเพื่อเพิ่ม รัศมีการจับนะของตัวเบรกนะครับแล้วก็เบรกที่เพิ่มตัว pot มามากขึ้นนะครับล้อเนี่ยไปใส่เป็นล้อ forged นะของทาง Big A นะครับนะเป็นงาน forged นะครับก็จะเป็นเหล็กที่มี ความทนทานในเรื่องของความเร็วนะครับสูงๆได้ดีนะครับนะแล้วก็มีน้ำหนักที่เบานะครับเพราะว่าตัวนี้จะเป็นในเรื่องของตัววัสดุที่ใช้เนี่ยจะเป็นตัวเหล็กอลูมิเนียม 1017 นะครับ เขาขึ้นรูปเนี่ยใช้ความร้อนบีบอัดนะในส่วนของตัวล้อแม็ก ที่เป็น ลักษณะแบบนี้นะครับนะหรืองาน forged อย่างเงี้ยนะครับนะขึ้นมานะครับนะแล้วก็กลึงเป็นรูปเป็นลวดลายต่างๆนะครับนะเพราะฉะนั้นเขามวลของเขาด้านในมีความหนาแน่นแล้วก็มีน้ำหนักที่เบามากเหนียวมากๆนะครับนะเหมาะกับรถที่มีแรงม้าแรงบิดสูงๆแบบนี้นะครับแล้วก็ดูคันนี้นะครับนะ รถเนี่ยนะครับใส่เป็นยางที่ เห็นไหมเป็น HT นะครับเป็น Highway Terrain นะครับเห็นไหมว่าดอกยางเนี่ยนะครับเรียบๆเลยนะครับนะก็ลูกค้าน่าจะสายซิ่งนะครับพร้อมชุดโหลดนะครับเพื่อเพิ่มการเกาะถนนพร้อมกับตัวความปลอดภัยที่ติดตั้งระบบเบรกเข้าไปนะครับนะก็รองรับในเรื่องของการขี่ที่ ลูกค้าจะใช้งานนะ ได้ดีนะครับนะเห็นไหมเนี่ยฮะจะเป็นตัวอันนี้นะครับอันนี้ลูกค้าใส่เป็นตัว ยางที่มีคุณภาพสูง 275 55 R20 นะครับนะก็ไม่ว่าจะเป็นมิชลินไพเวนซี่นะเราก็ใส่ได้นะครับนะ เน้นทำความเร็วอย่างเงี้ยนะครับนะลักษณะยางที่เป็น HT เนี่ย จะมีตัวดอกยางที่ถี่ๆแบบนี้เห็นไหม พี่เห็นปะ นะครับนะถี่ๆแบบนี้นะครับแล้วก็ การรีดน้ำการเกาะถนนจะดีมากแล้วก็เงียบมากนะครับนะแต่ว่าถ้าไปเจอลักษณะ เขาหรือลุยโคลนต่างอาจจะไปได้ไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับนะไปได้ไม่ดีนะครับนี่ก็ต้องดูกันในเรื่องไลฟ์สไตล์การขี่นะครับนี่ก็ติดตั้งชุดเบรกไปแล้วด้านบนยังไม่ได้ทำอะไรนะพี่ด้านบนยังไม่ได้ทำอะไรยังไม่ได้ตกแต่งอะไรเลยนะครับมีทำช่วงล่างเข้าไปแล้วนะครับชุดโหลดเนี่ยก็ใส่ไป 2.5 นะ OEM นะของทาง Profender นะครับนะปรับได้8ระดับนะครับนะนี่ก็ครบชุด งบชุดโหลดเนี่ยก็อยู่ประมาณสักเกือบแสนนะครับแล้วก็ในส่วนตัวเบรกก็ประมาณเบรกตัวนี้ Brembo เนี่ยก็อยู่ประมาณสัก 160,000ถึง 170,000นะครับนะอยู่ตอนนี้นะพี่นะครับเมื่อก่อนเนี่ยไปกัน200,000กว่าเลยนะครับนี่สวยไหมนะครับสวยมากนะยังไม่เสร็จนะครับ นี่ แล้วก็นี่ฮะด้านในนะก็ประมาณนี้นะครับวันนี้ก็จะโล่งๆหน่อยช่วงปลายเดือนนะช่วงปลายเดือนก็ไปทยอยส่งมอบรถกันแล้วนะครับประมาณนี้แล้วกันเนาะนะครับนะพี่ๆท่านไหนที่สนใจรถฟอร์ดนะก็ กดติดตามเพจหนุ่มไว้นี่ครับนะเวลามีอัปเดตนะโปรโมชั่นหรือสอบถามเรื่องรถจะได้ไม่พลาดกันนะหรือหนุ่มขึ้นไลฟ์ก็จะได้ไม่พลาดนะครับนะจะได้ไม่พลาดกันว่าเฮ้ยตอนนี้อยู่ไหนแล้วนะครับมีโปรโมชั่นอะไรบ้างนะพี่ๆก็จะได้ไม่พลาดกันนะครับนะก็ที่นี่ครับโชว์รูมฟอร์ดพระนครเกษตรมินครับกับหนุ่มครับหนุ่มฐกรนะครับนะหรือหนุ่มฐกรฟอร์ดเกษตรมินครับเบอร์เนี่ย0818433269นะครับพี่นะก็มีอัปเดตให้พี่อยู่เสมอนะวันนี้ก็ขออนุญาตลาพี่ๆไปก่อนนะครับวันนี้ฝนตกแล้วนะครับด้านนอกนะฮะนี่ไหมนะครับนะรถก็จะบางๆนะเซลล์ก็ทยอยไปส่งมอบรถกันนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับพี่วันนี้ขออนุญาตลาพี่ไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่ด้วยนะแล้วก็ติดตามคลิปรีวิวต่างๆนะได้เลยนะครับนะวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ